ข้อ 10 บอกว่า นำทรงกลมสามลูกซึ่งมีรัศมีสาม สี่ ห้าเซน แล้วโจทย์มันไม่จบโจทย์มันอยู่ตรงนี้ต่อ มาหลอมให้เป็นทรงกลมลูกเดียวกันมีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่อ่าไม่ยากทำได้ทำเองเลย ได้เดี๋ยวเขียนให้เนี่ย <laughs> สามลูก โอเคนะ เดี๋ยวตรงไหนที่ไม่เหมือนก็ทักนะ เอ่อวงกลมเอามาหลอมกันเนาะ เอาอันนี้ขึ้นมาหน่อย เอ่อให้เป็นทรงกลมลูกเดียวที่มี ฮะเขาถามเส้นผ่านศูนย์กลางนะน้องน้องคำนวณรัศมีได้หกหรือเปล่า จบเออโชคดีนะที่ชอยไม่มีหกถ้ามีหกน้องกาหกนี่ผิดเลยใช่ไหมโดนหลอก นะนะนะเออ อ่ะคิดเร็วๆทบทวนดูซิว่าเหมือนกันไหม เออ เราก็ใช้สูตรของไอ เออเขาเรียกอะไรนะปริมาตรใช่ป่ะ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามถูกไหมครับนี่คือสูตรนะใช้สูตรนี้ น้องก็ตั้งเลยว่า สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามจะต้องเท่ากับ สี่ส่วนสาม พายแล้วดึงตัวร่วมใช่ไหม r ข้างในก็คือเป็นสามกำลังสามบวก สี่กำลังสามบวกห้ากำลังสามถูกปะ เสร็จแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยสี่ส่วนสามหน้าตาเหมือนกันตัดกันใช่ไหม สภาพนี้ เพราะนั้นเราก็คิดแค่เลขข้างหลัง สามกำลังสามเป็นเก้าไม่ใช่เป็นยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สี่กำลังสาม สี่ สี่ สิบหก สิบหกคูณสี่เป็นหกสิบสี่ใช่ไหม แล้วก็ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณห้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเอาสามเลขนี้มาบวกกันนะฮะ ยี่สิบเจ็ดบวก หกสี่บวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่ากับสองร้อยสิบหกใช่ป่ะ สองร้อยสิบหก ถอดรูทที่สามใช่ไหม นะฮะเท่ากับ r วิธีการที่ถอดรูทเนี่ยถ้าเราไม่ใช้เครื่องคิดเลขคือเราก็พยายามที่จะ แยกตัวประกอบสองร้อยสิบหกออกมาว่าว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ สองร้อยสิบหกถ้าเกิดพี่หารด้วยสิบหก ไว้ไม่ได้ สองร้อยสิบหกหารสี่ได้ก็คือสี่กับห้าสิบสี่ แล้วก็พยายามแยกตัวประกอบห้าสิบสี่ออกมา ห้าสิบสี่หารสองเหลือยี่สิบเจ็ด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ห้าสิบสี่ ก็คือสองแล้วก็ ยี่สิบเจ็ดอ่างั้นเรารู้แล้วเห็นไหม ตรงเนี้ย มันก็คือสองกำลังสาม ส่วนตรงนี้มันก็คือสามกำลังสามเพราะนั้น r เดียวถอดรากที่สามก็คือหก จบป่ะ เออเขียนผิด รัศมีก็คือสิบสองเอ้ยเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือสิบสองนะฮะคิดอย่างนี้โอเค เรียบร้อย วันนี้เป็นไงบ้างมีคำถามไหมครับ รู้สึกดีขึ้นไหมทำได้มากขึ้นไหม